อีกรอบอีกรอบอ่ะหนึ่ง สองอัพ
วันวันนี้มาทำอะไรกันครับผม
ตอนนี้
ให้เวลาปันหยอดเอา
เขาให้มาเดินป่าครับ ก่อนที่จะเดินป่าเขาให้ทำกิจกรรมก่อนครับ
เอาลงเอาลง
กิจกรรมแบบเล่นเกมนี่ครับ
เอาลงเลย
เรามาเดินป่าเรามาทำอะไรบ้างในป่าครับผม
ยังไม่รู้ครับ เพราะว่าผม เป็นคนติดตามมา
เอา
อ๋อ
เอา
ตอนนี้เขียนป้ายเสร็จแล้วครับ ตอนแรกเขียนป้าย
เอา
อยู่ทางนู้นครับ
เบิ่งรูปดูเป็นตา เออ
กูเป็นโปรแล้วแบบเพื่อน อ่า <coughs> อ่ะเทคเทคเอาไหมแบบว่า
เอาเอาเลยคอยไปตัด
อ่านะครับ ผม ก็นี่นะครับ วันนี้นะครับ พวกเราก็จะพา พาทุกคนกัน พากันทุกคน พาทุกคนไป ติดป้ายนะครับเอานะครับ วันนี้เราไปดูวิธีการแยกขยะกันดีกว่าครับผม
อันที่สอง
ขยะรีไซเคิลได้ครับ
คือหยัง
ขยะที่สามารถนำกลับมาใส่ได้คือเก่าครับ
นำกลับมาใช้ได้เนาะเขาเรียกขยะรีไซเคิลนะคะ อ่าทีนี้ให้เวลาสิบวินาทีในแต่ละคนทิ้งขยะให้ถูกกล่องนะคะอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
อันนี้คือกองขยะบ่
อย่าเพิ่ง
เฮ้ยเร็ว เดี๋ยว go
นับ หนึ่งสองสามเริ่มหนึ่งสองสาม
ไอ้แม่เฮ้ยมน
เก้า สิบหมดเวลา
โอ้ น้องๆก็เก่งกันมากนะครับผม
อ้าวเมื่อกี้มันก็เป็นคนชงไงจ้ะ
เออช่องนี้จี้
เฮ้ยเราน่าจะไปอันที่เจ็ดหนึ่ง ไอ้ซุมโซซุมโซแบบดูออกกันไง ไอ้ยมันขึ้นมันคือมาหวานเลยเฮ้ย
พร้อมยังพร้อมยัง อ่า ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาในบริเวณป่ากันที่เรียบร้อยแล้วครับมา เก็บขยะกันครับทุกคนนี่แล้วก็ได้ขยะนี้แล้วแล้วก็จะเอามาแทนไม้นะครับ นี่ก็คือสี่สิบรุมหนึ่งครับสี่สิบรุมหนึ่ง เอาไม่ลง เอาไม่ลงสี่สิบรุมหนึ่งเอาไม่ลงนะครับ อ้าว เราก็จะเข้าไปในป่าเขตชุมชนสมายนะครับ
สี่สิบแล้วไหนอ่ะ
บางทีเขาเข้าป่าไปแล้วเขาก็ มากินแล้วก็ทิ้งกันไว้นะครับ แล้วก็จะมาพาเด็กๆไปเก็บไปเราไปกันเถอะ
คุณคุณใช่ไหมครับมาโบก คุณมาโบก
ไม่ครับผมผมผมไม่กินครับผม ผมกินไม่เป็น
นี่ครับคุณเอิร์ธ
ครับ
เรื่องน้ำหนองน้องนัก จำชื่อว่าได้
เฮ้ยจำชื่อผิดแมง
อ่า
จำจำชื่อผิด แล้วได้เหรอ
อ่ะ รู้ไหมครับว่า นักฟุตบอลกลัวอะไร
เออเมื่อกี้มันก่อนเนี่ย
เออ
อะไรนะครับ
นักฟุตบอล <laughs> กูจำมุกบ่ได้แม่ง
เอาดิกินเล่นดิเล่นดิ
บอมึงลองหามุกแบบว่ามึงคิดมุกใหญ่
เห็นลงหนีดิเกียดดิ
ดูครับทาง
ไม่เคยกลัวหนู เคยกลัวงู
ช่างจำเป็นช่างจำเป็น
เดี๋ยวไปยังก็มี
ครับตอนนี้เด็กน้อยกำลังโม้อยู่ครับยังโม้อยู่
รู้ไหมครับว่าแมวกลัวอะไร กลัวหนูไม่รัก <laughs>
เฮ้ย เย็นเคเอา
ถ้าเกิดว่าคุณเป็นแมว
ลองลองลองไปถามสุภาพ
คุณจะกลัวอะไรครับ
ลองลองลองไปถาม
เออบอบอเดี๋ยวแม่ง
ใครใครใครจะเป็นคนต่อครับคนนี้ใช่ไหมครับ
ยังตอบยัง
เราจะตอกตะปูนะคะ
อ่ะต่อเองกลับไป
มาค่ะจะไปต่อนะคะ
อันนี้เอาไปไว้กับน้องเมย์นะคะ
ซีมี่
นี่ดิ
เออมาค่ะไปต่อค่ะ
ตอกนี่เจ็บไหมครับตอกนี่เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่ต่อ
ตอกใส่
มานี่มานี่ ตอบยัง
ไปต่อเธอก่อนเดี๋ยวเอ่ยตอกใส่
ตอกไก่น้องแน่การุณาตอกไก่น้อง
ยี่ตีไม่ได้เลย
เป็นไงครับวัยรุ่นสี่สิบดีกรี
ตอกตอก ตอกตอกให้น้องแน่
ครับตอนนี้วัยรุ่นสี่สิบดีกรีกำลังโชว์มุก
สี่สิบรุมหนึ่ง
เออสี่สิบรุม
โอ้ยหามึงเลยสี่สิบดีกรี
เป็นยังก็ต้องสี่สิบรุมหนึ่งวะ
สี่สิบก็ลุงกูหนึ่งไง
สี่สิบรุมหนึ่ง สี่สิบรุม
สี่สิบรุมหนึ่งก็เอาไม่ลง
ไปเอา ตอนนี้เราอยู่กับวัยรุ่นสี่สิบรุมหนึ่งครับ
ไม่รู้สี่
วัยรุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบรุมหนึ่งครับ
ร้อยห้าสิบรุมหนึ่ง
เลยครับคุณเมฆ เมื่อกี้ผมเรียกชื่อคุณผิดครับ
วัยรุ่นวัยรุ่นอะไรเนี่ย
วัยวัยรุ่นเด็กวัดวัยรุ่นเด็กวัดดูดูดู มี signature ครับวัยรุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบรุมหนึ่งครับเป็นไงครับ อยากเล่นน้ำไหม
ไม่ครับ ไม่มีเสื้อ
ครับวัยรุ่น <laughs> นี่อะไรกับวัยรุ่น
นี่อะไรกับวัยรุ่น
เฮ้ยแจ็ค บอกดิ นำเสนอ วิดีโอวิดีโอ
อ่ะ นะครับก็เป็น
เออดังๆมาดัง
อ่ะสวัสดีครับอ่ะเดี๋ยว อ่าตอนนี้เราก็มาถึงที่ ใกล้ฝายตาแมวนะครับผม ฝายตาแมว มีน้ำใช้ตลอดปีครับผม เหนื่อยมากร้อนมาก
ร้อนมากต้องการแจ็คโบก
แต่ก็สวยงามครับผมธรรมชาติ สวยงาม
อ่านะครับตอนนี้เราก็จะขึ้นไปที่ ที่ภูเขาไม่ใช่ละขึ้นไปที่เครื่องบินกันนะครับเราก็จะขี่เครื่องบินไปที่กินข้าว
อ่าโอเคครับ